แต่ถ้าวันพรุ่งนี้เอา
ค่ะ
เสนอสุชาติตันเจริญ ถ้าจำกันได้ว่าก่อนการหาเสียงเลือกตั้งเนี่ย ผมมีปัญหากับนายกทักษิณ
ค่ะ
ตั้งคำถามเดียวชนิดที่ไปไหนไม่ถูก เรื่องว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่ ถามทุกวัน ถามเพื่อให้ตอบ จะตอบซ้ายตอบขวาอย่างไรก็ตาม จนกระทั่งว่า ไม่จับมือใครก่อน แลนสไลด์จะตั้งรัฐบาลพรรคเดียว ก็ถามอีกว่าจะจับมือกับพลังประชารัฐหรือไม่ ท้ายที่สุดนั้นเนี่ยนะครับกระแสมันไป เมื่อก้าวไกลประกาศมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงเนี่ยก็บีบบังคับก็ถามอีกแล้วพรรคเพื่อไทยอ่ะ ถ้าไม่แลนสไลด์จะจับมือไหม ไอ้ความกดดันต่างๆก็ไปสำฤทธิ์กันตอนปลาย แต่ว่าความเชื่อมันไปไกลแล้ว ท้ายที่สุดคุณหมอชลน่านคุณเศรษฐาอ้างคุณอุ๊งอิ๊งประกาศไม่จับมือกับลุง ถึงขนาดเดิมพันว่า ถ้ามีการจับมือ ผมจะลาออกจากหัวหน้าพรรค ถ้าไปจับมือคุณเศรษฐาบอกเลอะเทอะเนี่ยครับพูดหลายครั้งคำว่าเลอะเทอะ ความเป็นจริงถ้าเขาตอบคำนี้ผมมาตั้งแต่ทีแรก มีลุงไม่มีเราจะไม่มีกระแสขึ้นมาเลยนะ
ขึ้นไม่ได้เลย
ขึ้นไม่ได้เลย แพ้เรื่องนี้เรื่องเดียว ที่กระแสแลนสไลด์เนี่ยนะครับกลายเป็นแลนสลบเนี่ย ไม่ได้แพ้เรื่องนโยบายพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ใครจะไปจำได้300ข้อ แต่แพ้เรื่องความชัดเจนจุดยืนทางการเมือง มันไม่ใช่แค่โซเชียลมีเดียว่าใครจะเล่นเป็นกว่าแต่คอนเทนต์ที่มันชัดเจน ไม่ใช่ว่าใครพูดเก่งกว่า เขาต้องการความชัดเจน ดังนั้นพอมาถึงรอบประธานสภา ความเป็นจริงไม่มีอะไรสลับซับซ้อนเลยที่ผมยกเรื่องกรณีคุณสุชาติตันเจริญ ซึ่งตั้งแต่บัดนั้นยันบัดนี้เนี่ยตัวคุณสุชาติ ยังไม่ปฏิเสธเลยนะ แม้กระทั่งลูกชายมาโพสต์ตอนดึก นะครับที่ผมตั้งคำถามกับสื่อมวลชนทั้งวันว่า พ่อรับปากหรือพ่อรับฟัง ก็วันนี้เนี่ยนะครับก็ขนาดไปที่การประชุม ราชพิธีเนี่ย คุณสุชาติเขา เป็นรองประธานสภามา2 รอบเนี่ย เขาก็รู้ว่าช่องทางไหนที่ไม่เจอกับสื่อสารมวลชน พวกน้องๆตำรวจสันติบาล บอกมาแล้วแต่ว่าเลือกช่องทางที่ไม่เจอกับสื่อแม้แต่เพียงคนเดียว และคนที่ได้ฟังโพสต์ดูอ่านโพสต์คุณมดดำก็จินตนาการ ว่าบัดนี้เนี่ย คุณสุชาติตันเจริญถอยแล้ว ซึ่งคุณสุชาติไม่ได้อยู่ในบริบทที่พรรคเพื่อไทยเคยพูดอยู่เลย แต่ถามว่านี่นะครับอยู่ดีๆว่าพ่อมารับฟัง นะครับเรื่องอะไรอ่ะก็คือเรื่องนี้เรื่องประธานสภาว่ามีอยู่จริงมาโดยตลอดเพียงแต่ไม่แสดงตนเงียบกริบนะครับตั้งแต่ว่าผ่าฟันคุด ตั้งแต่ไปรายงานตัวตอน 4:30 ตอนเย็นไม่ให้ตรงกับผู้สื่อข่าวที่จะมาดูจนกระทั่ง คุณมดดำมาโพสต์เมื่อคืนนี่ยิ่งกว่าใบเสร็จสิครับ
อันเนี้ยเท่ากับว่าเป็นการยืนยัน
มากับในการยืนยันมันคือใบเสร็จว่ามีอยู่ทุกวัน ครั้งที่แล้วพลังประชารัฐเนี่ยวางสุชาติตันเจริญ จนกระทั่งประชาธิปัตย์เอาชวนหลีกภัยไปทาบไป วันนี้ก็สูตรเดียวกัน เมื่อวางหมออ๋องใช่ไหมอาจารย์วันนอร์มาทาบยังไงโดยตัวโดยความรู้สึกเนี่ยนะครับ มันเหนื่อยอยู่แล้ว เพราะว่าใช้คนมาทาบไม่ใช้ระบบการเมืองมาทาบ ทีนี้เนี่ยนะครับ เมื่อครั้งปี 62เนี่ย แม้ว่านี่นะครับเอาชวนหลีกภัยแล้วเนี่ย พรรคเพื่อไทยยังเสนอสมพงษ์อมรวิวัฒน์ มาเป็นคู่แข่งขันนะ วันนี้เราได้ยินชื่อ ฝั่ง188เสนอใครมาเป็นคนแข่งขันแล้วหรือยัง เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ สุชาติตันเจริญซึ่งก็นอนดึก พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนี่ก็นอนดึก <laughs> คืนนี้เขายังไม่นอน
คืนนี้กินโจ๊กเร็วขึ้นตี 3
เพราะว่าปกตินี่นะครับ ก็จะรู้กันเมื่อวันนี้ แน่นอนที่สุดเอาละพลิกสารพัดพลิกไปพลิกมาพลิกมาพลิกไป นะครับถ้านับความชิบหายทางนี้ชิบหายกว่าผมเยอะ นะครับซึ่งผมปักไว้เพื่อเห็นกิเลสคนเนี่ย และความรวนเรนะครับผิดคำพูดไปผิดคำพูดมารวนไปรวนมาให้ผมหน้าแตกผมจะหน้าแตกอะไรคุณชิบหายเลย เพราะว่าคุณผิดเรียงหนึ่งผิดสองผิดสามผิดสี่ นะครับจนกระทั่งมาออกที่อาจารย์วันนอในวันนี้
อืม
แต่ว่าวันพรุ่งนี้น่าสนใจก็คือว่า
ยังไงคะ
ปกติเนี่ยนะครับเอาละ มองโลก แบบโลกสวยก่อน
ค่ะ
ซึ่ง188ไม่เสนอใครแข่งขันเลย ไอ้นี่ก็มึนอีกแบบนึงนะ ไอ้นี่ก็มึนอีกแบบนึง
เอาสัญญาณให้ดูหน้างาน
เพราะว่าเขาดูหน้างาน ให้ไปดูที่หน้างาน
ให้ไปดูหน้างาน
ซึ่งเป็นสัญญาณออกมาจากพลเอกประวิตร ว่าให้ดูที่หน้างาน แต่ถ้าวันพรุ่งนี้เอา
ค่ะ
เสนอสุชาติตันเจริญ วันนี้สุชาติยังไม่ถอนตั้งแต่บัดนั้นยันบัดนี้นะ ถ้าเสนอสุชาติตันเจริญ ไปโหวตเอา312กับ188ต้องชนะใช่ไหม และถ้ามันไม่ใช่เป็นอย่างนั้นอ่ะ หรือสุชาติเกิดถอดใจนู่น มีคนไปเสนอคุณชวนหลีกภัยขึ้นมา เห็นไหมว่า ดัชนีทางการเมืองเวลาคิดฝ้าฝ่ายเดียวเนี่ย มันคิดง่ายมาก
ไม่ตอนนี้เนี่ยพอชื่อประธานรัฐสภาออกมาแบบนี้ แล้วก็คนก่อนหน้านี้คนนี้เนี่ย เทียบกับนโยบายหรือที่ผสมเข้ามาในการแถลงข่าววันนี้ว่ามีภารกิจจะต้องผลักดันกฎหมายอะไรอะไร
ค่ะ
ผมว่าหลายคนคิดถึงคุณชวนหลีกภัย
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ วันพรุ่งนี้น่าสนใจ ว่าหนึ่งเอาเรื่องแรกก่อนจะได้เลือกไหมเอาก่อน สองได้เลือกแล้วนี่จะได้ใคร แต่ไม่ได้เกี่ยวว่า จะนี่นะครับว่าถ้าได้อาจารย์วันนอร์ ตามที่นั่งแถลงวันนี้เกิด312เป๊ะ ก็มิได้หมายความว่า พิธาจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีนะ เพราะว่ารัฐธรรมนูญมันล็อกตาย ว่าต้องใช้เสียง376เพราะฉะนั้นเนี่ยครับพิธาไปไม่ได้ เศรษฐาก็ไปไม่ได้
อืม
และคนอื่นๆก็ไปไม่ได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
ไอ้นี่กรณีว่าสามารถหลุดพ้นจากตำแหน่งประธานสภา ซึ่งสงครามยังไม่จบนะ เพราะว่าจะมีการพลิกเกมกันทั้งคืนคือถ้ามองปรากฏการณ์ณวันนี้มันน่าจะฝันหวาน
อืม
แต่ถามก่อนว่า แล้วจะเป็นรัฐบาลได้อย่างไร188เขาจะมาใครจะมา188ใครจะมา เพราะมาไม่ได้นี่ครับขึงสายสิญจน์ไว้แน่นเลย250อ่ะไอ้ที่10กว่าคนเนี่ยนะครับที่ออกมาบอกกันประมาณ1 ใน 4ปรากฏว่าตอนนี้อาจจะไม่ถึง1ของ1 ใน 4สิ อาจจะไม่เหลือแม้แต่เพียงเสียงเดียว ดังนั้นเนี่ยนะครับ ทุกอย่าง ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงยังมีนัยยะสำคัญอะไรเลย
ผมพูดไว้ก่อนเลือกตั้งนะ
ค่ะ
หลังเลือกตั้งใหม่ๆผมบอก วันนี้ยังเท่าเดิมนะ จะได้สว1เสียงเท่านั้น เสียงอื่นจนถึงวันนี้ยังไม่เพิ่มเลย
เพราะฉะนั้นมันห่างไกลกับ376ดังนั้นเนี่ยนะครับเรื่องราวที่ผมบอกไงว่าการสู้กับคนที่ควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ และก็เปลี่ยนแผนอยู่ตลอดเวลา นะครับไม่ดำรงความมุ่งหมายเนี่ยผมนี่จะยากอะไรผมก็ปักของผมมาอย่างเงี้ยเลย ปักแล้วดิ้นไปดิ้นมาดิ้นมาดิ้นไป ชนะผมแล้วได้อะไร ชนะผมแล้วได้อะไรครับ
ผมยังไม่เชื่อนะไอ้ทุกอย่างแค่ต้องการชนะพี่ตู่จตุพรนี่ผมง
ชนะผมแล้วได้อะไร
งใช่ไหม
แต่ว่าหลักจริงๆก็คือว่า พอปักพัวเนี่ยเรารู้เนี่ยครับคนที่มันไม่มีหลักเนี่ย เราเอาหลักไปปักนี่ไปไม่เป็น เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเปลี่ยนมาเปลี่ยนไป จนกระทั่งมาออกทางนี้ออกทางนี้สบายใจกันจริงอ่ะ
อืม
เพราะนี่นะครับพรรคก้าวไกลเขาก็รู้เนี่ยเขาก็ต้องรู้เต็มอก ว่าการโยนอาจารย์วันนอร์มาเนี่ย ก็เพื่อจะหยุดเขาไง
อืม
นะครับเพราะว่าพรรคเพื่อไทย คือไม่ได้ฉลาดอะไรเลยว่าเหนือกว่าอะไรแต่ว่าไอ้วิชาเนี้ยนะครับมันจะมองหน้ากันติดในทางปฏิบัติกันได้อย่างไรแล้วความจริงคืนนี้ผมไม่รู้ว่าใครคิดอะไรนั่งวางแผนอะไรตรงไหนนะ เพราะนี่นะครับเราได้ยินฝั่งเดียว ได้ยินข้างเดียว ซึ่งมันผิดวิสัยเอาละหลายคนก็บอกว่าก็188มันจะไปสู้อะไร ครั้งที่แล้วรู้ว่าแพ้ ยังเสนอสมพงษ์อมรวิวัฒน์แข่งกับนายชวนหลีกภัยอยู่เลย ทุกครั้งในตำแหน่งประธานสภาต้องมีคู่แข่งขัน ดังนั้นเนี่ยนะครับซึ่งมันผิดปกติมากซึ่งปกติต้องได้ยินเหมือนกัน
ค่ะ
แต่นี่เงียบเลย ดูดูดูรอรอรอ
นิ่ง
ว่ากันหน้างาน
จริงๆแล้วก็พูดให้ฟังมา2-3 วันที่แล้ว
ว่ากันหน้างานนี่เดี๋ยว
ว่าคำนี้จะมีความหมาย
นะครับเพราะฉะนั้นอะไรเนี่ยนะครับ ที่ยังไม่ได้เสร็จสิ้นสมบูรณ์เนี่ย ก็อย่าคิดว่ามันจะเรียบร้อย ผมก็วาดหวังอาจารย์วันนอร์จะได้เป็นนะส่วนตัวท่านเป็นคนดีไม่มีปัญหาอะไร
ค่ะ
แต่ว่าเกมมันยังไม่จบ เรื่องราวมันยังไม่จบและนี่นะครับตำแหน่งประธานสภา ที่ว่านี้ ก็ไม่ได้นำไปสู่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีอะไรได้เลยคณะรัฐมนตรีได้เลยและนี่นะครับการตอบคำถามว่าจะอยู่จมหัวจมท้ายอะไรกันมานั้นก็ดูน้ำเสียงก็รู้กันเลยว่าไว้ใจกันขนาดไหนวันนี้กระอักทั้งนั้น นะครับพอวางหมากนี้หมากนี้ใครกระอักอะแต่ว่าต้องมานั่งยิ้มกันการเมืองมีอาชีพนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ มันจึงเห็นร่องรอยทุกเรื่องราว และยังไม่จบอย่างง่ายได้อย่าไปอ่านเร็ว สรุปเร็วบัดนี้ชนะและความจริงเนี่ยนะครับว่าจะถึงวันนี้เนี่ย ทะเลาะกันไปกี่รอบฟาดกันไปกี่ครั้งเปลี่ยนกันไม่รู้สักเท่าไหร่ แต่ผมปักอยู่อย่างที่เดิมนะ
อ่า
ทำให้เครื่องมันรวนอยู่ตลอด และเราก็รู้ใจ นะครับว่าเขาคิดอะไรกับเรา
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ต้องหลีกผมไม่ได้
อืม
และการหลีกมันก็ต้องไปปฏิบัติการอย่างนี้แต่นั่นมันต้องแลก กับหลากหลายเรื่องราวมากมันเป็นการเดิมพันที่สูงความเป็นจริงไม่ได้มีอะไรสลับซับซ้อนเพียงแต่เขาไม่ทบทวนบทเรียนตั้งแต่การเลือกตั้ง จนกระทั่งเรื่องตำแหน่งประธานสภา จริงอยู่นี่นะครับบรรดาหลายคนอาจจะดูฟังเหมือนจะโล่งอกแล้ว
อืม
แต่ความเป็นจริงมันไม่ใช่เพราะฉะนั้นในสถานการณ์การเมืองขนาดนี้เนี่ย เราต้องเห็นว่าอีกซีกหนึ่งนี่เงียบ เงียบและเงียบรอและรอดูหน้างาน เพราะฉะนั้นการปฏิบัติการต่างๆก่อนหน้านี้ว่ามันจะมีประสิทธิภาพประสิทธิผลนั้น บางทีที่เราเห็นว่ามันจะง่ายๆมันอาจจะไม่ง่าย อย่างที่คิด เพียงแต่ว่าวันนี้ดูเสมือนหนึ่งว่าคนก็อาจจะผ่อนคลายไปในระดับหนึ่งแต่แต่ละฝ่ายมันรู้สึกว่ามันต้อง เนี่ย ก็เลยต้องเอามาเป็นแบบเนี้ย เมื่อข้าพเจ้าไม่ได้คุณก็ต้องไม่ได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปเอาของ ไม่ว่าเณรหรือพระบวชใหม่แม่ชีไม่ได้ทั้งคู่ก็ต้องไปเอา โตอิหมัมจากมัสยิดมาก็เป็นอย่างเนี้ย <laughs> เขาเดือดร้อนจันวันนอ79แล้วนะ คือความเป็นจริงกันเวลาประชุมสภาหมุนเนี่ยครั้งละ3 ชั่วโมง3 ชั่วโมงก็ไม่ค่อยสนุกเท่าไหร่ แต่ว่าเมื่อหมากเดินไปอย่างนี้แต่ว่าไม่ใช่สรุปจบทีนะนี่ต้องเข้าใจก่อนแม้ว่าจบได้แต่ว่านายกก็ไม่ได้จบแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยในตำแหน่งประธานสภาเนี่ย ยังไม่มีใครรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในวันพรุ่งนี้
อืม
นะครับดูเสมือนถ้า312ซื่อสัตย์กันทุกคน
ค่ะ
คุณหมอชลน่านควบคุมผู้แทนราษฎร141ได้อย่างเบ็ดเสร็จเลยนะครับ อย่างไรอาจารย์วันนอร์ได้เป็นประธานสภา
อืม
และถ้ามีคนเสนอสมาชิกพรรคเพื่อไทยที่ชื่อสุชาติตันเจริญเนี่ยผมอยากให้คุณหมอชลน่านได้ลุกขึ้นประท้วง ว่าคุณไม่มีสิทธิ์จะมาเสนอสมาชิกพรรค <laughs> ทั้งที่จริงคุณไปบอกคุณสุชาติคนเดียว จบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแก้ผมนี่ง่ายนิดเดียว ก็แค่ไปบอกคุณสุชาติตั้งแต่วันแรก ให้ออกมาปฏิเสธแบบนี้ก็จบแล้วจนกระทั่งนี้นะครับคุณมดดำโพสต์เมื่อคืนนี้ นี่ยิ่งกว่าการวางใบเสร็จว่าที่พูดทั้งหมด มันมีอยู่จริงกันมาตั้งแต่ต้น จนกระทั่งเมื่อคืนนี้และบัดนี้ก็ยังไม่ถอน